สวัสดีครับแฟนรายการครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ มาดูภารกิจนายกรัฐมนตรีนะครับ วันนี้นายกชวน TikTok นะครับ มาเปิดศูนย์ train การใช้งานแพลตฟอร์มในเมืองไทยครับ ครับนายกรัฐมนตรีก็อยู่ระหว่างการประชุมที่ เอเปก ซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกานะครับ นี่คือข่าวล่าสุดจากทำเนียบรัฐบาลเลยนะครับ ส่งตรงจากสหรัฐอเมริกานะครับ นายกเผยชวน TikTok เปิดศูนย์ train แพลตฟอร์มในไทยหวังใช้ โอ้โห นี่เป็นยุทธศาสตร์ที่สุดยอดมากนะครับ หวังใช้ TikTok โปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ครับ วันนี้นะครับก็เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ซานฟรานซิสโกนะครับ ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย สิบห้า ชั่วโมงนะครับ นายกเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคลังนะครับ กล่าวถึงการพบกับผู้บริหารบริษัท TikTok นะครับ ว่าทางผู้บริหารเนี่ย ทางผู้บริหารเดินทางมาพบด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งไม่แปลกใจเพราะในประเทศไทยมีผู้ใช้ TikTok นะครับ อยู่ สี่สิบสาม ล้านคน ถือว่าสูงมากนะครับ ถือว่าสูงมาก ถือว่าสูงมากเลยนะครับแฟนรายการ เพราะทุกคนนิยมลง TikTok จึงต้องมาดูว่าทำอย่างไรที่เราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้เขามาประกอบธุรกิจที่ดีขณะเดียวกันก็จะได้ช่วยเหลือประชาชนด้วยเหมือนกัน เช่นเรื่องของ โอท็อป นะครับ คนแม่ค้าออนไลน์นี่ไลฟ์ขายของกันเยอะ โอเค ผมจะ จะไอเขาเรียกอะไร จะไปแสดงความเห็นก่อนอยู่เรื่อยๆ เอามาดูแฟกต์ มาดูข้อมูลที่ท่านนายกพูดก่อนนะครับ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตนได้บอกไปว่าประเทศไทยไม่ได้มีแค่เชียงใหม่ ภูเก็ตหรือกรุงเทพนะครับ แต่มีหลายจังหวัด และมีความต้องการในการโปรโมทบริการ เช่นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับ สินค้าไทย อาหารไทย เนื่องจากคนใช้แพลตฟอร์ม TikTok ทำคลิปลงอาหาร เป็นคลิปสั้นๆ สนุกสนานทำให้คนจำนวนมากเข้ามาดูนะครับ และขณะนี้เราฝึกอบรม เจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดเลือกและทาง TikTok เข้ามาช่วยฝึกหัด รวมถึงซอฟต์พาวเวอร์อื่นๆของไทย โดยขอให้ทางศูนย์ฝึกอบรมในไทยได้คำแนะนำการเล่นโซเชียลมีเดียที่มีประสิทธิภาพสูง ขณะเดียว ขณะที่คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ได้เสนอสิทธิประโยชน์ด้านภาษีเพื่อจูงใจและซึ่งทาง TikTok ก็ให้ความสนใจนะครับ นอกจากนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวหารือกับผู้บริหาร Booking ดอท คอม ว่า ตั้งแต่ประเทศไทยของเราเนี่ยเปิดประกาศฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีน มีคนเข้ามาดูเว็บไซต์ถึง เจ็ด เท่า แต่ยังไม่ดีพอ นะครับ มองว่า สามารถทำให้เพิ่มชมการเว็บไซต์ได้ เข้ามาชมเว็บไซต์ได้มากกว่านั้น ทั้งนี้บริษัท Booking dot com ก็เป็นเจ้าของ Agoda ซึ่งมีพนักงานหลายพันคนอยู่ในเมืองไทยนะครับ และ อีกหลายส่วนเป็นชาวต่างชาติขณะเดียวกัน ก็มีการโปรโมทท่องเที่ยวและซอฟต์พาวเวอร์โดยผู้บริหารของ Booking dot com หรือว่า จะติดต่อไปที่ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อปรับภาพลักษณ์ให้เกิดประโยชน์ทั้งสองทาง และเขาก็ดีใจที่ ผู้นำประเทศให้ความสนใจนะครับ โอ้นี่ก็ข่าวดีอีกนะ ออฟฟิศของ Booking dot com Agoda อยู่ในประเทศไทยครับแฟนรายการอยู่ที่ ตึก เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ Central World Office อยู่ติดกับห้างสรรพสินค้า Central World เลย นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข่าวดีมากนะครับ แล้วก็ไอเดียนี้ก็เฉียบขาดนะ ที่ท่านนายกพูดถึงเรื่องของ เอ่อการใช้ TikTok โปรโมท Soft Power หนึ่งครอบครัวหนึ่ง Soft Power ผมเองเนี่ยผมเองเนี่ยไม่ใช่ สาย TikToker นะครับ ผมเป็นสาย ยูทูบเบอร์ ซึ่งผมไม่ไม่ ไม่ถนัดใช้ TikTok แต่ผมแต่ผมรู้ว่ามันมันทำไม่ยากหรอก แต่ว่า TikTok เนี่ยเขาก็จะเน้นแบบพวก วัยรุ่นนะครับ แล้วก็เป็นศิลปะการโชว์ทำคลิปสั้นๆเนี่ยซึ่ง มีคนดูมาก แต่ผมผมไม่ค่อยได้เข้าไปดูหรอก แต่ว่า สี่สิบสาม ล้านคนเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ ซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลเนี่ยก็จะได้ประโยชน์นะครับได้ประโยชน์จาก นี่แหละ ที่จะทำเนี่ย ห้า เอฟ เนี่ยแหละ ซอฟต์พาวเวอร์ Film Festival Food Film Festival Food Fashion แล้วก็ Fight เรื่องของ ต่อสู้นะครับ นักมวยไทยก็ใช้ TikTok เยอะ ทุกคนใช้ TikTok เยอะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวคงคิดว่าดีลนี้จะเป็นดีลวิเศษ แล้วก็แน่นอนครับ เรื่องของ TikTok ส่งเสริมการท่องเที่ยวอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการดึงดูด นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยอีก แล้วก็ในทางกลับกันดึงเข้ามา ในทางกลับกันก็ผลัก ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยผ่านไปทาง TikTok ซึ่งถือว่าเป็น social networking นะครับ หรือโซเชียลมีเดีย อีกแพลตฟอร์มหนึ่ง ที่คนไทย ใช้กันเยอะเลยนะครับ โอ้โห ดีลนี้สุดยอดมาก สุดยอดมาก ตรงนี้ผมคิดว่าจะได้ เป็นในทางอ้อมเป็นลักษณะของเศรษฐกิจดิจิทัลและที่สำคัญเนี่ย ตัวระบบของ อันนี้ในอันนี้เล่าเล่าในทางเทคโนโลยีนี้นะครับตัวระบบของอ่าการตัดต่อ แอปตัดต่อของ TikTok เนี่ยชื่อ CapCut เนี่ยก็ใช้ง่ายใช้ง่ายมากนะครับลงในมือถืออันเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้น หนึ่งครอบครัวหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ก็คงจะต้องมี TikTok เข้ามาอยู่ใน เป็นเครื่องมือในการโปรโมทของแต่ละครอบครัวด้วย เพราะนั้นดีลนี้ก็ เป็นการผลักดันนะครับแล้วก็ ซี อี โอ ก็มาพบ ด้วยตัวเองเพราะนั้นคิดว่า นับจากนี้ต่อไปนายกก็คงจะต้องรีบปิดดีลอะไรใหม่ๆมาเป็นของขวัญให้กับคนไทยนะครับ หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ถ้า TikTok เข้ามาช่วยด้วยเข้ามาช่วยด้วย ยิ่งจะทำให้ เร็วขึ้นอีกนะครับ เร็วขึ้นอีกนะครับ ผมคิดว่า สี่สิบสาม ล้านคนเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ดูอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเป็นครีเอเตอร์เป็นผู้ทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทางท่านนายกเศรษฐา รัฐบาลเศรษฐาและพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆแล้วก็รัฐบาลเพื่อไทยข้าราชการกระทรวงต่างประเทศข้าราชการทุกส่วนที่เกี่ยวข้องในการผลักดันดีลนี้นะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ